I will control you now that I own you. Pushing insanity fearlessly on. I will control you now that I own you. I wanna, I wanna, I wanna, wanna live this life.
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
Action
วันนี้อยู่กับพวกเรานะครับใน Minecraft ใน map จูเอ้ยในซีรีส์ Jurassic Craft นั่นเองนะครับผม
จูออน
วันนี้จูออน
<laughs> มีเซนเซอร์ด้วยมีเซนเซอร์
ส้น <laughs> อยู่ในชุดนี้อยู่กับผมโบ๊ทแล้วก็อยู่กับ KraProw อยู่กับซัน
เออโอ้โอ้โต
แล้วก็อยู่กับเปรมเหมือนเดิม อ๋อ
<laughs> โอ้โห
ภารกิจของเรานะครับ คือการเพาะพันธุ์ไดโนเสาร์นะครับ คือการ
นะครับ
ที่เราจะ
นี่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 
ทำให้ยุคไดโนเสาร์เนี่ยกลับขึ้นมารุ่งเรืองอีกครั้ง เรา
นี่นี่
แน่นอน
เหมือนว่าเราเป็นนักวิจัยเว้ย
นี่นี่ นี่นี่นี่
แน่นอนเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ฮะ
นี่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 คุณ
ฮะ
KraProw ครับ
ครับผม
แบนจงร้ายเป็นเมื่อไร
โอ๊ยเบาๆไปคุยกับมันเลย
ไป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 พี่โบ๊ทเอาหาทำภารกิจกันต่อพี่โบ๊ทครับผมอยากได้สิ่งสิ่งหนึ่งไงฮะ
กินอะไร
เหนื่อยใจจริง
อยากทำไอ้นี่ได้อะครับ
จะทำอะไรได้
อยากทำพี่กดคาบไกด์เลยฮะ เลื่อนลงมาครับหาคำว่าไดโนแพดฮะ
ครับไกด์ Dino Pad
ใช่
Dino Pad Dino Pad
อยู่ บนอาหารไดโนเสาร์หน่อยอะ
ไดโนแพด
Dino Pad
อ่า
อ๋อกระเป๋าเนี่ยใช่ปะ
ไดโนแพด
backpack เนี่ย
ไดโนแพด <laughs> มันอยู่มันเป็นเครื่องคล้ายๆวิทยุอะ
เครื่องคล้ายๆวิทยุ
เอามาเล่น Facebook ใช่ไหม
ใจ
ถุย
นี่ไง Dino Pad เจอแล้ว
นั่นแหละครับ
ประเด็นเขียน pad อย่างเดียวได้ปะ P อะไรนะนี่ไงคล้ายๆเครื่องวิทยุสีขาวเทา
อ่า ใช่มีสีดำ ด้วย
Dino Pad ก็ใช้เหล็กทั้งหมด6 อัน
หกอัน redstone สอง
ใช้ redstone 2แล้วก็ใช้
กาว stone dust
โกสโตน
redstone ใช้ผงหินเรืองแสงเอาภาษาไทยแล้วกัน
อ่ะนั่นแหละนั่นแหละ
คือการจะหาหินเรืองแสงนี่ครับเราต้องไปนรกก่อนที่จะไปนรกเนี่ยเราต้องมีลาวาทำกับน้ำเพื่อจะให้เป็น
ต้องไปนรกฮะ
obsidian โอเค
เรา วามีอยู่แล้วแต่
ก่อนที่จะหาลาวา
หาเพชรก่อน
เราต้องทำถังก่อน
<laughs> หาเพชรหาเพชร
ไอ้ที่เราจะใช้ถังต้องใช้เหล็ก การใช้เหล็กต้องขุดเหมืองโอเคป่ะจบ
ต้องคนเหมืองแปลว่าเราต้องคนเหมืองใช่ไหม
ใช่
โอ้
ลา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 
เป็นพิธีกรรมเลยเอ้ยพิธีกรเอ๊ะ ยังไง เอากูโดเหล็ก
พิธีเกิน
โดเหล็กมาแล้วครับ
เป็นพิธีรีตองฮะอะไรดูเหล็ก
โอเค ดูเหล็กนั่นมาถุงยาง
ลูบิด <laughs>
อืม
<laughs> เอาจะมืดละ
โอเคมืดแล้วนอนก่อนไหมนอนก่อนไหม
โอเค มานอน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 เอ้ยแต่เราคุณเหมือนแต่ละคืนอยู่แล้วไหม
นอนนอนนอนบดบุยบดบุยแห่นอนนอนแห่
รอผมด้วยอย่าปล่อยผมไว้คนเดียว
ไอ้ KraProw ไปนอนที่นอนที่เตียงมันจะเด้าทำไม
<laughs> โทษโทษ
ลุมโซมลุมโซม
นอนนอนนอน ฝันดีทุกคนเนี่ย
เราสวยนะ
สวย
โอเคครับจบ part แล้วบายบาย
เฮ้ย เลย
มาอรุณสวัสดิ์
เฮ้ยเรื่องก่อนไปใครมีอาหารให้ตัวเล็กบ้างอะ
<laughs> จิ๋ว
เอาอาหารให้
ฮะ
เอ้ยผมมีแต่ผมย่างแล้วมันกินไหม
จิ๋วหน่อย คนละอย่างนั่นเนื้อมันกินมันเป็นสัตว์กินพืช
มันไม่กินมันไม่กินอะไร
สักกินพืชเหรอแล้วมันกินอะไรบ้างอะ
ก็เอาข้าวมาให้มันอะโยนข้าวฟาร์มข้าวอะไร
ข้าวมี อ่ะ
มัน
โยนให้มัน
มันกินพืชครับมัน
นั่นแหละ กิน
ไหน
ไม่
แล้วนั่นแหละ
ไหนไหน
สัตว์กินพืช
นี่ดูเห็นปะ
อ๋อ
ให้ไปอีก
อ๋อ แดกพี่แดกไปแดกไป
พี่โบ๊ท
ฮะ
เอออิ่มแล้วล่ะ
เดี๋ยวผมทำดาบให้
คงอิ่มแล้วล่ะ
ทำทำไม
ทำแทนดาบเหล็ก
เฮ้ยผม ไม่ผมไปตีหมีมาเว้ย ผมไปฆ่าหมีมา
เอ๊ะ เห็นมีนูไหมเห็นมีนูไหมฮะ
แหมพี่โบ๊ท พวกนี้นี่ชอบเล่นนอกรอบตลอดเลยเนี่ย
นะ
ไม่เห็นพวกเราเนี่ยเราแบบเข้ามาสดสดใสๆใช่ไหม
เราแบบใส่มุง
ผมอยาก
ใส
มุงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งฟุ้งฟิงกระดิ่งแมวกินต่องแก้ว
ผมอยากครับไอชุดนักผจญภัยอะ ครับยังไงวะดูครับไกด์
<laughs> เอามาก่อนอื่นต้องหา
เฮ้ย นี่ฮะ ว้าไม่ธรรมดา
อะไร มันนงมันน้องคนเดียวอื่นไม่เห็น
นั่นน่ะสิ
ไม่ต้องเห็นครับผมไม่ให้เห็นทั้งนั้น
อยากเห็นไปดูช่องผมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่บ๊อบปะ
<laughs>
<laughs>
เออแจ๋วแจ๋ว
ใครอยากเห็นอะไรเข้ามาดูของผมครับอะไรประมาณเนี้ย
อ่ะผมใช้
เฮ้ยทำไม
ปลูกข้าวอ่ะ
นี่ไม่ได้อะ
หมาเห่า
หมาเห่าเวลาหมาเห่าต้องร้องเพลงนี้เว้ย
มาเห่ามาเห่า
อ๋อ
ไม่ใช่จะได้ตึงจอจอฮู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 
มาเอา
อ้ายเหนื่อยใจ
ลิงได้ตึงจอจอฮูฮูฮู
อะไรจอจอจูจูนะ
เฮ้ยเหนื่อยใจจริง
เหนื่อยใจว่ามีพี่แบบนี้อะไรประมาณเนี้ย
ผมนี่ปวดหัวเลยฮะ
ปวดเฮดเลย เฮ้ยเดี๋ยวออนที่คาอยู่นี่แล้วใครเอาพรมมาปูเนี่ย น่ารัก
ผมแห่งสวงสวรรค์
น่ารักจริงๆมาก
โอ้เธอสวงสวรรค์ ที่เราได้พบกัน
โอเค
ในช่วงเวลานั้น <laughs> อะ
พี่โบ๊ท ไปพี่มีที่ขุดเหมืองดีๆไหมครับไป
ทุกอย่างนี่เป็นเพลงหมดนะครับ
ใช่
เฮ้ยทำไมไอ้นี่ไม่ได้อะใครมีเนื้อวัวบ้างเอาเนื้อวัวมา เนื้อวัวอยู่ไหน ผมต้องการเนื้อวัวฮะ
เราไปหาที่ขุดเหมืองดีๆกันดีกว่าพี่โบ๊ทเชื่อผม
เนี่ยที่ขุดเหมืองเนี่ยการที่ได้แร่ดีๆเราต้องแบบทำต้องขุดตรงลาวาไว้ตรงลาวา
ไหนวะ ใกล้ใกล้ใกล้ๆลาวาเหรอ
วัวจ๋ามานี่วัวจ๋า
อ่ะพี่โบ๊ทงั้นพี่โบ๊ทเริ่มเลย
วัว วัว
มา
ตีวัว
พี่เริ่มเองมาพี่เริ่มเอง มา
เดี๋ยวนึงพี่โบ๊ทนึงนึง
เฮ้ยรอผมด้วยเดี๋ยวผมขอตีวัวแป๊บนึง
นี่
โอ้โห นั่นมันลาวาพี่เหรอเนี่ย
เข้าเหมืองทางเข้าเหมือง
อ๋อนะเข้าเหมืองนะอ๋อ
เอาเผาขุดเลย
รอผมด้วยผมขอตีวัว
ขอ
เผา
แป๊บนึง
ขุดโค้ก่อนนิดนึง
ครับ
ขุดโคก <laughs> ขุดโคไว้เหรอ
ฮะขุดโคก ขุดโคกได้ด้วย
เออนั่นแหละโคโคโค คล้ายๆกันอะ
โค โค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 
โคที่อยู่ใน Half-Life ใช่ไหม
นะครับ แล้วก็ทำการขุดกันต่อไปนะ โอเค
คือเมื่อกี้ stun จริงๆคือแบบ
ไปไปไป พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทคนละบล็อกไปคนละบล็อกโอเค
โอเคโอเค
ไม่มีการตบมุกว่าโคบาเลยนะ
โอ้ย
เหมือนเมื่อกี้เมินพี่ซันไปสัก10 วิ
ไม่ได้เมินคือไม่รู้เว้ยถามเขาถ้ารู้ก็ตอบแล้ว
ลาก่อยเลย คืออะไรโคบา ไม่รู้จัก
นี่ผมมาแล้วโอ้โหชุดโคตรเท่อะนี่
ครับฮอตก่อน
เขารู้คนเดียวมาไหมครับแล้วเขาคุณตอบว่ามาคุณตอบ
ผมเป็น
เหมือน
ทำไม part นี้ผมโดนเมินนะ
เอ้ยคิดมากไอ้คิดมาก
อย่าคิดมาก
ผมไปหาคุณลุงแล้ว
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ดูดิ
ลาก่อย
เขาไล่ผมเลย
บายบายบาย
เฮ้ย
บายบายบาย
ขุดผิดแล้วนี่โอเค
ลงทางไหนกันนะบอกหน่อย
ลงทาง
ข้างบ้านเลย
ข้างบ้านเลย
ข้างบ้านตรงไหนวะข้างบ้าน
แวะขุดโคล
อ๋อเจอละ
แหมมีคนมีระบบขุดแบบมีคนระบบปักท็อตด้วยนะ
เออ
พร้อมเพรียงกันเหลือเกินเฮ้ยเจอเลขแล้ว
ไปเจอเหล็กแล้วเจอเหล็กแล้ว
จะดูนะผมอยากได้มาเพโลมาเป็น
โด โดดีโดดีโดดีโด
โดดีโดโปปีโปปีโปปีโปโปปีโป
โดดีโดดีโดดีโด
แล้วเกลือนี่หาจากไหนอ่ะอ๋อไม้ไผ่
โป ดีไม่รู้สมัยนี้ว่าเวลางอนเพื่อนหรืออะไรเพื่อนอย่างเงี้ยครับสมัยนี้เขายังใช้คำว่าโป้งอยู่หรือเปล่าครับแบบถ้าใครแบบว่า
ทะเลาะกันเนี่ยว่า
โป้งโป้งแล้วนะแบบโป้งโป้งแล้วนะแบบไม่ให้เล่นของเล่นเนี่ยโป้งแล้วโป้งโป้ง
ผมว่า มันเป็นศัพท์ที่น่ารักดีนะพี่โบ๊ท
ใช่แบบเวลางอนแฟนเนี่ยครับใช้คำนี้เลยโป้งแล้ว
เออโป้งแล้ว
เออ
พูดพร้อมกันผมเลยคิด
เออ ผมลิขิต
พี่โบ๊ทได้แล้ว
ได้อะไร
ดาบใหม่
เอา
ครับใหม่
ดาบที่ damage เท่าดาบเด็กกันแหละ
เอ้ย พี่โบ๊ทเจอฟอสซิล
ฟอสซิลโอ้โหพระเจ้า
ฟอสซิลฟอสซิลโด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 ฟอสซิลฟอสซิลฟอสซิล
แล้วก็
ฟอสซิลนี่ที่มัน
อ่ะพี่โบ๊ท
ยาเจ็บคอใช่ไหมครับ
ฮะ
เท่ดี
นั่นมันสเต็ปซิล
โอ้เท่ โอ้โห
โอ้โหเท
อ่ะเขาจะเอาอีกอันผมเอาได้
่
ยาแก้ไอ
แค่นี้แหละ
เฮ้ยผมเอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแม่งโดนโดเฉย
หมดแล้วอ่ะ
ไหนไหนไหน
ไม่เป็นไรช่างมันไม่เป็นไร
ไหนไหน ไหนลองดิ
อ๋อยโอ้
เจ็บปะ
มาตี Assassin's Creed ยังไงเกรงใจชุดผมบ้างนะ
ชุด Assassin's Creed ด้วย
พี่โบ๊ทมัน damage เท่าดาบเหล็กดาบเหล็กเลย
ผมสัตว์
เหรอ
โอ้ยหนูปะหนูปะทิ้ง
หนู
อ้อยเจ็บเอา จะไฟใช่ปะฮะโบทตุง
ขุดต่อฮะเรา
มาดิมาดิจะไฟ
เอาพี่
มาที่
เปล่า
ขุดเหมือง
แล้วสิ่งคิด
เอาอ่ะ
ดูฮะทำไมต้องรังแกคนที่อ่อนแอ
ดาบพี่ เรา
ไม่
ซัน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 คุณบอกเราได้ซันเดี๋ยวพี่ลงล่างกันต่อ
เอ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เหมือนกันเลย ได้ยินไหม
เหมือนมีอะไร
ได้ยินได้ยิน
ดี
คำราม
เออเหมือนได้ยินเสียงตัวอะไรคำรามเลย
ไม่คำรามมันเสียง
เสียงเงี้ยว
มันเงี้ยวตรงไหนวะเมื่อกี้นี่
เออนั่นสิมันเหมือน
เออ
มันจะเป็นแมวยุคอาจจะเป็นแมวยุคไดโนเสาร์ก็ได้ใครจะไปรู้
แมวยุคไดโนเสาร์
แมวยุคนี้เรา
เฮ้ย เจอเหมืองแล้วครับพี่โบ๊ท
ท่านผู้ชมเนี่ยครับ
โอ้โห เกือบไป
เออนั่นไง
อุ้ย ใครมันตีกู
ท่านผู้ชมเนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ยครับใครจะรู้พอรู้ไหมครับว่าสัตว์อะไรที่แบบ ถ้าใครแบบรู้เกี่ยวกับเรื่องไดโนเสาร์นะใครแบบว่า ใครรู้บ้างว่าสัตว์ที่อยู่นานที่สุดตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ครับ
โอ้ย
มีใครรู้บ้างในนี้มีใคร
อุ้ย
ลงดีๆลงดี
รู้บ้าง อันนี้มีใครรู้บ้าง สัตว์ที่ศูนย์ที่ยังไม่ที่ยังอยู่ยุคไดโนเสาร์ตอนนี้ยังอยู่ในโลกเราเลยตอนเนี้ยรู้ป่ะสัตว์อะไร
ตัวเงินตัวทองไง
ไม่ใช่ไม่ใช่รู้ป่ะสัตว์อะไร
ยุงไง
ไม่ใช่มีใครรู้บ้าง
ๆหอยทาก
เอ้า จริงยุงก็อยู่ในยุคไดโนเสาร์
หอยทาก
ไม่ แบบที่ แบบที่นักที่เราวิทยาศาสตร์เขายอมรับเลยอะ
ตัวอะไร
หอยทาก
แมลงสาบ
เออใช่เรื่องจริง
เอ้ยโอ้โห
มันคือแมลงสาบที่อยู่ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ครับ
ช็อตหมดละ
หอยด้วยนะพวกหอยอย่างเงี้ย
หอยทากหอยทาก
หินเหมือนกันนะหินก็อยู่ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์
โอเค
แต่พอเล่นด้วยก็ไม่เล่นดูดิ
<laughs>
ไอ้ยิง
น่าสงสาร
ไอ้ยิง
น่าสงสาร
ทำไมยิงขนาดนี้เหล็กหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยว เราต้อง craft
คือถามว่าลงกันมามีทาง
เฮ้ยผม
อ้าว
ขึ้นไหม
เจอ redstone แล้วก็ creeper
เจอลาวา
เอ้ยโอ้ยผมเจอฟอสซิล
เฮ้ยฟอสซิลฟอสซิล
เฮ้ยเจอ ฟอสซิลเหมือนกัน
ฟอสซิลตกลาวาไปแล้ว
เอา
โอ้ยฟอสซิลเยอะมากเลยพี่โบตรงนี้
อุ้ย creeper โอ้โห
คือแบบเปรมเรียกพี่โบ๊ทแต่แบบ ผมไม่เจอใครสักคนเลยครับ
โอเคผมขุดฟอสซิลได้แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนะผมเอ้ยโหไม่มีอะไรกินแล้วว่ามีแต่เนื้อซอมบี้
ลาก่อย
เผาอะไรตรง เดี๋ยวผมทำเอ้ยโอ้โหไม้ก็ไม่มีเอ้ยไม้มีทำโต๊ะคราฟก่อน
ทำตัว craft เลยครับเดี๋ยวผมไปเผาด้วย
โต๊ะนี้เป็นโต๊ะผู้ชายนะครับ
ทำไมครับ
โต๊ะคราฟ
แล้วตัวผู้หญิงอะฮะ
ถ้าเป็นตัวผู้หญิงอะ
โต๊ะค่ะ
แมงมุกเล่นแต่จูถ้าเป็น
โต๊ะค่ะ
เฮ้ย
เล่นตั้งแต่ Jurassic craft แล้ว
เออ
ถ้าเป็น Jurassic
มุกเดิมมุก
ดูสิค่ะ
craft เป็นผู้หญิง
แม่งมุกพาเครียดอะแต่กูก็หานะ
มันเป็นมุกเดิมครับ
มุกเดิมที่กระเพราไม่เข้าใจ
นี่ผมเข้าใจดี
ใครๆก็ไม่เลิกผมขนาดพัดลม
ขนาดพัดลมยังสายดาวเลยอย่างนี้อย่างนี้ฉันเฉย
เฮ้ยผมเจอฟอสซิลเจอฟอสซิลมาแล้ว
อย่างนี้อย่างนี้ฉันเฉยเอ้ยเอ้ยก็ไม่รักผมใครๆก็ไม่รักผมมาขนาดพัดลมยังสายดาวเลย
เฮ้ย เฮ้ยพี่เดี๋ยวนะ ทำไมผมขุดฟอสซิลแล้วมันกลายเป็น cobblestone ธรรมดา
ก็อาจจะเป็นสุ่มก็ได้
มันสามารถทำเป็นนี่ได้ครับเป็น DNA ได้ใช่ไปเช็คได้
รู้แล้วฮะ
ใช่ใช่
ใช่
ไม่อะเนี่ยขุดปุ๊บมันก็กลายเป็น cobblestone ธรรมดาไม่เห็นมีอะไรเลย
เอางั้นดีใจด้วย
มันสุ่มมันสุ่ม
คือทำไมถามว่าทำไมเราต้องลงเหมืองทำไมเราแบบว่าเราไม่ทำ obsidian ขุด obsidian อะไรการขุด obsidian นี่ครับมันต้องใช้ที่ขุดเพชรครับ
ครับผม
เพชรกันหยัดเลยนะ
ครับผมประหยั
เพชรกันหยัด
ดกันเล่นครับ
เพชรกันหยัด
โอเคครับ
พี่บอสแปลดีแปลดี
ใช่
มันไป
หรือว่าแปลตรงกันตัวก็เพชรกันหยัด ประหยัดกัน
ผัดกันเล่นผัดกันเล่น
เพชรกัน ผัดกันติ๊ด
ก
ผัดไทยอะ
ระตืดนะฮะตืด
ผัดไทยเอา
โอเคเรามาผจญภัยใกล้ๆลาวากันนะครับเราจะต้องการจะ redstone นะฮะซึ่งเราเจอ redstone แล้ว
ผมจะขึ้นบ้านแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยนี่มันลาแก่เลยเนี่ย รู้ไหมฮะลาแก่คืออะไร
ผมจะอัปเดต
เขามีตาลาแกะผสมเขามีตาลาม้าไม่เหรอผสมกัน
ดาบเรื่อย
นี่เนี่ยไอ้แดงๆที่ไหลๆด้วย
ๆลาก่อย
ไหลๆไอ้แดงๆไหลๆอยู่มันลาแก่เลยนะฮะเนี่ย
แล้วลาก่อยอ่ะ
ทำไมครับ
รู้ไหมว่าลาอะไรฮะ
นั่น ลา
ได้อะไรอะ
ลาตาเนี่ย
ลาตาย
ไม่มีใครแก้เป็นลาวาเลยแม่ง
ไม่เล่นมุกแบบแป๊กนี่ดูพี่เล่นกับเผา ใช่แดนอยู่ที่แดนโดนแกล้งแล้วเนี่ยจริง
<laughs>
ตายผมผิดจังนั้น ผมจะไม่พูดอะไรแล้วฮะผมจะอยู่เงียบ
โอ้ดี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 ประหยัดดีประหยัดแรมเก็บข้อมูล
โอเค แค่นี้พอ
ใช่สิฉันไม่สำคัญนะ
คนเก็บข้อมูลใครกันแน่
ประหยัดเอาเวลาอัดรู้ว่าอัดเวลามีเสียงเข้ามาเนี่ยทำให้การอัดเนี่ยเพิ่ม MB ขึ้นไว้เปรมรู้ว่า
ใช่สิฉันไม่สำคัญแล้วนี่
ใช่ไม่สำคัญเลยมึงอะ
โอ้จะออก
เรากำลังสำรวจเหมืองกันอยู่นะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้ทางไป
เฮ้ยผมโดนลาวาเผาเมื่อกี้เนี่ย
ซึ่งอะไรคือเอื้อ
ซึ่งตอนนี้กูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย กลับบ้านก่อนดีกว่าท่านผู้ชมค่อยว่ากันอีกที
ได้ทองแล้วครับ3 เม็ด
เดี๋ยวนะ กูจำทางกลับไม่ได้
จะขึ้นคุณต้องมีลำไยก่อนนะ
ไม่ ทำไมอ่ะ
ไม่แก้เป็นบันไดด้วยนะ
ไม่ต้องมีลำยองเว้ย ลำยองไม่เคยลืม
พี่เห็นพี่เห็นต้นไม้ตรงนั้นปะพี่เห็นต้นไม้ตรงนั้นปะ
คอยเตือนตัวเองเอาไว้ เห็น
อ่ะพี่ไปเล่นตรงนั้นนะ
ไปเลย
อ๋อโอเค
ว่าแล้ว พี่โบ๊ทอยู่ในเหมืองไหมอ่ะ
ไม่ขึ้นบ้านมาแล้ว
อ๋อก็งงอยู่ต้นไม้ได้ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน ไปไหนกันหมดหรอ
ผมเจอเหล็กเพียบเลย
ไม่เจอเพชรอ่ะเจอแต่เหล็ก
เพชรอะไรฮะ
เพชร กันผัก
โอเค
ฮะอะไรนะ
เพชรประหยัด
ก็เล่นอยู่ได้มึงนะ
โอเค ยา
เออ
โอเคว้า
เฮ้ย เป็นไร
ผมก็งงเรามาแคสเกมหรือเรามาเล่นตลกคาเฟ่
ตกใจซอมบี้
จริงๆเลยความฝันของพวกเราคือการได้เป็นตลกคาเฟ่
ไป เปิดเวที
ปะ เราจะไปร้านคาราโอเกะกัน
เลย
มันเกี่ยวอะไรกับคาราโอเกะเนี่ย
เราจะไปฝึกเล่นตลก รู้ไหม
มันห้องร้องเพลงใช่ไหม
เออว่ะ
เปรมรอด้วยตอนนี้ผมกำลังใช้ชีวิตร่วมกับเปรมนะฮะ
ตอน
เฮ้ย
พี่ขุดให้เปรม
นี้ผมใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ย
ใจเย็น
โคตรเหงาเลย
อ๋อ เปรมทำไมต้องตีกันด้วยอ่ะทำไมนายทำแบบนี้เปรม
บัง บัง ก็บัง
จริงๆนะเว้ยเผาเวลาพี่ไปตลาดเนี่ยพี่เจอเนื้อคู่เต็มเลย
ปักไฟ ครับ
เนื้อสองชิ้น
พี่ที่เซ็งมาก ที่แบบเขาแล่วางคู่กัน
อ้าว
แต่ผม
creeper
ที่เขาแบบ
กู
เจอ
ที่เขา
ตกใจอีกแล้ว
รองเท้า
วาง
เอือ
ไอ
ที่เป็นคู่
โอ้
เปรมแล้วมาตีพี่ทำไมอ่ะ
เบื่อนะเบื่อ
บังอ่ะ
พวกมีคู่แล้วกันนะเขานะดูดิขนาดรองเท้ายังมีคู่ขนาดเนื้อยังมีคู่เลยครับ
ขนาดกูยังตายเลย
ใช่
แล้วพี่โบ๊ทมีคู่ไหม
พี่มีเว้ย
ชื่ออะไร
คู่เลย
มีคู่มือ
คู่กรรม
คู่มือ
แล้วคู่รักอ่ะ
คู่กรรมที่ต้องอังสุมาลินเลยครับ
นะ มึงจะตอบย้ำได้ไหม
คุณเขาอังสุมาลินครับ
คุณซันไม่เล่นคนเดียวกูฮะ แล้วแม่งเล่นแล้วเป็นคนเงียบแบบคนแบบไม่สนใจอ่ะคือแบบคือแบบ
คือได้ครับ
คือแบบ
เราพยายามไม่ใส่ใจซันกันมาเดียวแล้วแบบซันแบบพยายามเล่นเต็มที่
คือแบบ คือคุณซัน
พี่ซันเล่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 นอย่างเดียวอะ
ผมจะขุดรูไปอยู่คนเดียวนะ
ฮาจริงกันเนี่ย
ผมจะอยู่กับ Herobrine
เหมือนว่าเราพูดเราพูดทบพี่ซันอะ
อุ้ย ใจ
ไปอยู่กับ Herobrine แล้ว
โอ้ my god
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ไม่ยุ่งหรอกมาเถอะไม่ยุ่งหรอก
ได้ครับผมจะเงียบ
ดีมากดีมาก
ยิงกันเด้งเฉยเลยดีใจด้วยเพื่อน
เชื่อไหมครับท่านผู้ชมครับเงียบถ้ามันเงียบปั๊บคลิปมันจะแบบหมดอะไรตายอยากแน่นอนครับ
โอเค
โอ้หายใจไม่ออกเฮ้ยอยากเลี้ยงตัวกิน
อุ้ยโอ้โหย
อยากเลี้ยงตัวกินเนื้อว่ะ
อืม
เพื่อก็เลี้ยงดิไม่มีใครห้าม
อ๋อ โอเคโอเค
เฮ้ยมาคิดดูเลี้ยงในบ้านจะเป็นยังไง
โอเค โอเคโอเค
เฮ้ยการที่เราจะเป็นไอ้นี่เว้ยกะเพราการที่เราจะเป็นไอ้นี่นักอะไรนะนักอะไรนะเขาเรียกว่านักอะไรนะ
โอเค อ้อ นักอะไรวิทยาศาสตร์อะ
นั กวิทยาศาสตร์เราต้องจับไดโนเสาร์สักตัวหนึ่งมาอยู่ในห้องขังเพื่อจะมาทดสอบแล้วไอ้นี่เว้ย
อ่าพอพัน
เอาไหมวางแผนการจับไหมวางแผนจับไหม
ได้หมดเลย แต่คือ
เอาไหมเราขุดหลุมขุดหลุม
อื้อหือตอนนี้แบบ
ขุดหลุม
เดี๋ยวผมขุดฟอสซิลไปให้แล้วกันพี่เต็มที่เลยเยอะมาก
กินให้หมดสิลูก
พวกนี้คือฟอสซิลหมดเลยนะท่านผู้ชมนี่ไหนวะ
ทำไมกินไม่หมดวะ เฮ้ยเดี๋ยวเราขุดหลุมจับตัว
อ้าว
ทีเล็กดีกว่าตัวใหญ่เอาวะเอามาวางแผนจับมันกัน
อ๋อนี่ไง
เอามาเพาะพันธุ์เอ้ยเอามันมาศึกษากัน
cobblestone อ๋อนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
เอาปะเขาเรียกว่าเอามาเป็นคอลเลคชันเว้ยเอามาเป็นคอลเลคชันในบ้านเรา
นี่ไง
อ่ะ แตก
ดีป่ะดีป่ะ
หุยโอ้โห
เฮ้ย กะเพราไดโนเสาร์มันตัวใหญ่ใช่ปะ
ใช่ครับใหญ่มากครับ
ถ้าเราทำกรงแล้วแบบมีรูออกเราวันเดียวแล้วมันจะเข้าไปแล้วแบบมันจะอยู่ติดอยู่ในนั้นเว้ยเอาป่ะทำป่ะ
ใช่
ทำป่ะ
โอ้
เอาไหมโอเคนั้นผมเริ่มแล้วกันเฮ้ยอยากจะได้ทรายมากอะเราไปเดินหาทรายกันไหม
โอเคได้พี่โบ๊ทแป๊บหนึ่งผมโคตรผจญภัยเลยอยู่ในเมืองเนี่ยเจอทั้ง
ลงขึ้น
creeper เจอทั้ง witch โอ้กูโดดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
มาก่อนได้ไหม
ทางขึ้นทางไหนอะพี่โบ๊ท
ขึ้นมานอนก่อนไหม ทำไมไม่ขึ้นมานอนกันวะ
ตายถูกวะโอเค
ทางไหนอะขึ้นทางไหนอะผมไม่รู้ทางขึ้น
ลาก่อนทุกคน
โอ๊ย spider monkey สวัสดี
สวัสดี โอเค
ฮะ spider monkey
เรามีดาบนี่ครับ green diamond นะครับ
โอเคเจ
diamond สีเขียว
อของดีอีกแล้ว
ไปบ้าซันไปบ้าซันไปหาทรายทำตู้กระจกเพื่อมาจับไดโนเสาร์กัน โอเคครับซันไม่ได้พูดก็ปล่อยไปครับท่านผู้ชมเราก็อ่านกันต่อถึงสนใจมันเลย
<laughs>
งอนงอน
เฮ้ยก็สงสารคุณซันก่อนเหมือนกันนะพี่โบนะ
งอน
ไปสงสารมันทำไม
โอ้
ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น
อย่างที่เป็นนั่นไงว่าอะไร
โอเค
ดูที่เราสนใจมันยังไม่สนใจเราเลยเราไปสนใจมันทำไม
อ๋อเออพูดดีพูดดีโอ้
เออ
มันต้องลงไปข้างล่างอีกวะโอเค
เรียกมันยังไม่ตอบเลยดูดิ
โอ้เจอเพชรแล้วโอ้กะเพราเจอเพชรแล้วเย้เฮ้ยนี่มันลุงพี
<laughs>
เฮ้ยนั่นอะไร นั่นไม่ใช่ หรือว่าใช่ นั่นว่าใช่ ไอ้นั่นก็ใช่ ไอ้นี่ก็ใช่ แสดงว่า ลุงพีเจอเพชรแล้วเย่เฮ้ลุงพีเจอเพชรแล้วโยโฮลุงพีเจอเพชรแล้วเย่เฮ้ลุงพีเจอเพชรแล้วโยโฮ
พี่พาวขอเม็ดหนึ่ง
ฮะโอเค
เม็ดหนึ่ง
เอ้ยมันจะครบ3หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
โอเคครับ
โอเค จะขุดพอไหมนะ หนึ่ง สองได้แค่2 เมตรนะครับ ยังไม่พอยังไม่พอนี่เลย
ไม่ขออันหนึ่ง
เฮ้ยเราลองเอามาขุดเป็นจอบก่อนไม่ดีกว่า
ไม่ขออันหนึ่ง ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เชียว ความรู้สึกนี่เหมือนขึ้นสวรรค์เลยได้ไดมอนด์มา2เพชรฮ่าฮ่าฮ่า โอเค
สองอันไม่ใช่หรอไม่ใช่สองเม็ด
นั่นแหละพูดผิดขอโทษ
ไม่พี่ทันเงียบอ่ะ
สั้นกว่าน้อยใจครับ หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที
ใช่เธอหรือนี่
เอ้ย
คนหรือ
คุณซันเขายังอยู่ใน
ที่
Game บ่พี่วศ
ไม่อยู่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 
อยู่ โอ้
ตอนนี้ซันไม่อยู่ใน Game นะครับท่านผู้ชมเขาเลยเงียบสงสัยซันน่าจะไปเข้าห้องน้ำโอเคแล้วก็ดำเนินทำการ เล่นต่อครับ
น่าสงสารเขานะครับ
ต้องสารนะซันอาจจะไปแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้
แหม
เราจะไปแอบฮะ
อะไรนะแล้วอะไรวะ อะไรกันกันนี่แหละ
แล้วใครกัน
เราขาดกันเออ
อ๋อ
เราขาดกัน OLA ใครจะง้อคุณซันหน่อยไหม
อย่าไปง้อครับชมดูครับดูความงอแงของแบบคนที่โตแล้วครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
อ่ะ โอเค
ผมยังไม่เคยงอนเลย
โอเค เออ เป็นผู้ชายปะวะ
หรือเปล่าวะ
เออเออ
เห็นไหมคนดูจะคิดยังไง
เออ
อะ
นี่เปรมนี่เด็กสุดเลยนะเนี่ย
เออ
เออเอาสิไม่เคยงอนนะเว้ย
แล้วแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
อะไรวะใครอะไร ใครโจอะ ใครแจ๋วเอ๊ะ
ใคร อะไรอ่ะ
น่าสงสารเขานะครับ
ไม่สนใจเลยนะแบบภาษาไทยก็พิมพ์ได้อะแต่แบบ
แต่ไม่พิมพ์ ก็เป็นคนอย่างเงี้ย
ไม่พิมพ์ มีคนอย่างเงี้ย
พี่ซันเขางอนนะ
อ้าวพิมพ์ไทยได้เหรอ
อ้าว
<laughs>
ดูว่าละ เนี่ยเอาเพชรใส่ไว้นี้แล้วกันเดี๋ยวเพิ่งใช้เลยครับรอจอบก่อนดีกว่า
อ่ะเพชรกันหยัด
อีกเม็ดหนึ่งทำเป็นไอ้นี่
เออเราทำจอบมาขุด น่าจะดีกว่า
รอเพชรกันหยัดใช่ไหม
ใครงอนไม่มีเสียงสูงเลยนะ
รู้ได้ไหมเสียงสูง
ไม่มีไงมี
ไม่มี ไม่ม
ไม่ตีไงไม่มี
ี ไม่มี ไม่มีเลย
แต่ว่าเรามานอนกันดีกว่ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปออกผจญออกหาทรายหาแหล่งผลิตทรายเพื่อจะเอามาทำกระจกกัน
โอเค แป๊บ
นอนนอนนอน
ผมขอทำลายทรัพยากรแป๊บนึงโอเคพังละไป
อืมทำลายทรัพยากร
เดี๋ยวเรานอนต้องปิดประตูบ้านด้วยโอ้บ้านใต้ดินนี้ใคร่คิดอะครับ
ใช
พี่โบ๊ท
เท่อะเท่มากเลยพี่โบ๊ทนี่เป็น
คือแบบเราอยู่บิวแทงมาแบบอยู่ข้างบนมันก็เป็นวัดอยู่ข้างล่างก็คงจะแบบนี่แหละคงจะเป็นบ้านอ่ะ
เออมันเป็นบ้านนะเว้ยมันกลายเป็นบ้านพี่โบ๊ทอยู่ใต้ดินพี่โบ๊ทเป็นบ้านเลยเนี่ย
ไปต่อ
แต่ผมว่าบ้าน ตัวจิ๋วแม่งสวยกว่า
มันดูดีมากพี่โบ๊ท
นอนนอนนอนดีกว่า
แล้วโซนเก็บไป lapis เก็บไป โอเค
ฮะอะไรปิดปิด
lapis ฟอสซิลเก็บไปแล้วมั้ง เก็บไปแล้ว ใช่ปะวะ เฮ้ย บนกระดูก
ฟอสซิลอยู่นี่ไง
ไหนวะอ๋อเก็บไปโอเค
เนี่ย24อันอ่ะโอ้โหยังเยอะ
อ่ะนอนกันยังพี่โบ๊ทเอาพี่โบ๊ทไม่นอนรอเลยนะวันเนี้ย
อ่ะแล้วพี่ซัน
นอนอยู่
แล้วพี่ซันอ่ะ อ้าวพี่ซันหาย
โจโจ ผมชื่อเอกชื่อ
พี่ซันยังงอน
เอ้ยคุณซายมานอนเร็วเอาเช้าแล้วอ๋อพี่โอเช้าแล้วว่ะ
เช้าแล้วเหรอ
เออ
โอ้ย
ไม่ได้นอนเลย
ตอนนี้ครับ
ดูเขาขำดูเขาขำ
คือตอนนี้ครับผมอาจจะเข้าใจว่าบ้านซันอาจจะดังนะครับเขาก็เลยแบบใช้เสียงไม่ได้นะครับประมาณนั้นแหละ
อ๋อเขามีเหตุผลของเขานะ
ใช่แล้วก็
ดูไม้
โอเคเดี๋ยวเรามารวมตัวข้างบนบ้านครับเราจะ
หาที่กัน
ไปหาทรายกัน
เอ้ยผิดละผิดละ
อะไรเงียบกริบอ๋อ เอามาขึ้นมาขึ้นมา
มาหาทรายหาไป ชึบไป
คือเดี๋ยวเราจะบอกว่า skin ของ KraProw ตอนนี้เดี๋ยว KraProw แบบตอนนี้คือเราต้องมีไอดีแท้ถึงจะเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ
ครับผมคืออันนี้ผมใช้
เดี๋ยวจะบอกก่อน
skin ของน้องคนหนึ่งนะฮะเป็น skin เหมือนเป็น
อ่า
skin คนดังคนหนึ่งหรือเปล่ามั้งคนดังใน YouTube คนหนึ่งชื่อสกายอะไรนี่แหละผมจำไม่ได้เหมือนกัน
ครับผม คือต้องเข้าใจว่า ID Minecraft เนี่ยมันเป็น ID ที่มีราคาสูงพอสมควรสำหรับพวกเรานะสำหรับพวกเรามีราคาที่สูงพอสมควรราคาตั้งแบบ ถ้าจริงๆถ้าแบบซื้อด้วยบัตรเครดิตก็ประมาณ800 900ถ้าฝากซื้อประมาณ 1,200 อะไรเงี้ยมันก็
แพง
ถือว่าเป็นเงินจำนวนที่แพงสำหรับพวกเราคือ
เต็ม
การที่จะเอาเงินเนี่ย 1,200 บาทเนี่ยมาซื้อเกมอ่ะ คือ เอาไปกินข้าวได้ตั้งหลายมื้อแต่จริงๆถ้าซื้อแล้วก็เราต้องมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ
ใช่
YouTube เราก็ต้องแบบต้องซื้อแต่จริงๆตอนเนี้ย
คือก็ต้อง
คนบอกว่าทำไมบางคนแบบมีดราม่าว่าทำไมพี่กะเพราไม่ใช้ของตัวเองคือกะเพรามันก็
อืม
ต้องกินต้องใช้แล้วแบบเราแต่ละคนก็ต้อง
ครับทุกคนต้องใช้ตังค์ฮะเป้พี่โบ๊ทเปรมเขาเอาเพชรไปดูดิ
ใช่
เคลียร์ดิเคลียร์ดิ
เป็น ซันด้วยซันด้วยซันด้วย
โอ้แต่ละคนคนละเพชรเลย
นะครับ ทุกคนนะครับ
ผมอุตส่าห์ขุดได้
อ้าวไม่ใช่ไม่ถึง skin ของพี่ซัน
อ๋อด้วย
แต่เพชรอันเนี้ยผมขอ
ที่ซื้อ skin รอบหนึ่งอะตอนที่มีตังค์อะถามเปรมดิ
เท่าไหร่วะพี่
6-7 ID อะ6-7
1,200
ใช่ไหมพี่โบ๊ท
ID อะซื้อพร้อมกันอะหมดตูดเลยเงิน10,000 กว่าบาท
<laughs>
คือไม่ได้ซื้อแค่คนเดียวนะคือผมซื้อแล้วก็เอาไปแจกเพื่อนไปแจกน้องๆที่อยู่กับเราใช่ทีมงานของที่สร้างแบบ
ให้ ทีมงาน
HAO ขึ้นมา
แต่ผมก็อดอ่ะเพราะว่าผมซื้อก่อน
นานแล้ว ใช่มีแล้วใช่ ก็เราไปแจก ID รู้สึกว่าเราไปแจก ID แท้กันเนี่ยก็มีพี่มีคนคนหนึ่งด้วยเป็นนัก cast Game ก็คือพี่ขวัญได้
ไอดีแท้ไป
คือเราก็ใช่เราก็ซื้อไปให้พี่ขวัญอีกอันหนึ่ง่
ใช
ที่ตรงนี้พี่ขวัญใช้อยู่เนี่ย นั่นแหละก็คือที่เราบอกว่าที่เราซื้อเยอะคือเราซื้อให้หลายเราซื้อหลายคน
อือฮึใช่
นะครับคือแรกๆก็ซื้อให้กะเพราแต่เงินมันหมดพอดี
แน่นอนหมดที่ผมด้วยนะโชคร้ายมาก
ก็คือแบบ ใช่หมดพอดีหมดตอนกะเพราพอดีด้วย แล้วตอนนี้เงินก็ไม่มีอีกเลย <laughs> เข้าใจไหม
ตามนั้นเลยฮะ โอเคพี่โบ๊ท ผมว่า part หน้าไหมครับ
โอเค
อืม
คือ part นี้เราก็บอกเลยว่า เราแม่ง
ขุดเหมืองไงเออคราวนี้ขุดเหมืองเดี๋ยว part หน้าเราจะไปผจญภัยกัน
ขุดเหมือง โอเคสำหรับ part นี้ครับก็ผมซันเปมกะเพราก็ต้อง
แห่
bye เพียงเท่านี้
บาย <laughs> คุณซันไม่คิดจะพูดดีๆไหมเนี่ย
นะครับก็ ก็สวัสดีเฮ้ย bye bye ท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
เออเดี๋ยวพี่โบ๊ทเดี๋ยว พี่โบ๊ทจบแล้วใช่ไหม โอเคครับก็ see you again เย้แล้วเจอกันนะโอเคบ๊ายบายท่านผู้ชมครับจุ๊บจุ๊บไปละ
มีการถามมาด้วย
<laughs>